แก้วขนเหล็กใส หรือว่าแก้วตัวผู้จากบ่อโป่งหลวงอำเภอเถินจังหวัดลำปางค่ะ แก้วเม็ดนี้มีขนาดใหญ่ค่ะ วัดได้ความกว้าง 3 เซนติเมตร ความยาว 4 เซนติเมตรค่ะ 3 คูณ 4 เซนติเมตรค่ะ แก้วเม็ดนี้เหมาะสำหรับที่จะขึ้นเรือนกำไลนะคะ หรือถ้าเป็นจี้ห้อยคอก็จะเป็นจี้ที่มีขนาดใหญ่ค่ะ หรือว่าวางบูชาได้นะคะ แก้วขนเหล็กเม็ดนี้นะคะ เป็นแก้วขนเหล็กใสหรือแก้วตัวผู้ค่ะ มีเส้นขนเหล็กเส้นเล็กๆนะคะ กระจายตัวร้อยรัดกันกระจายอยู่ทั่วเม็ดค่ะ จะเห็นว่าเป็นเส้นสีดำค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ร้อยรัดกันค่อนข้างที่จะมากเลยทีเดียวค่ะ เมื่อนำมากลิ้งกับแสงนะคะ บางมุมเราจะเห็นแสงสะท้อนออกมาเป็นเส้นสีเงินๆค่ะ นั่นก็คือไหมเงินนั่นเองนะคะ และในเม็ดนะคะ เรายังจะเห็นว่ามีกาบทองและกาบใสกาบเงินร่วมด้วยค่ะ แต่โดยรวมแล้วนะคะ ถ้าเกิดไม่ได้นำมากลิ้งกับแสง เราก็จะเห็นค่ะว่าเป็นเส้นที่ค่อนข้างที่จะทึบค่ะ เป็นสีดำที่ค่อนข้างที่จะเยอะ เพราะว่าเส้นขนเหล็กค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะมองมุมไหนเราจะเห็นค่ะว่ามีเส้นขนเหล็กที่สวยงามค่ะ ร้อยรัดกันอยู่ด้านในนะคะ นี่คือด้านหลังแก้วค่ะ นี่คือด้านหลังของแก้วนะคะ เจียหลังเต่า เหมาะสำหรับที่จะขึ้นเรือนกำไลนะคะ หรือถ้าหากท่านใดชื่นชอบใส่จี้ขนาดใหญ่ค่ะ เม็ดนี้ก็พอทำจี้ได้ค่ะ 3 คูณ 4 เซนติเมตรนะคะ ค่อนข้างที่จะใหญ่ค่ะ แก้วขนเหล็ก เป็นแก้วที่มีเส้นแร่ปรากฏอยู่ภายในแก้วนะคะ ขนาดเท่าเส้นผมบางคติเชื่อว่าเส้นที่อยู่ด้านในนั้นก็คือเหล็กไหลค่ะ เป็นเส้นแร่ที่อุบัติขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ เส้นแร่สีดำนี้ถือว่าเป็นสีที่พระแม่ธรณีโปรดปรานค่ะ โดยว่าเป็นสีที่เป็นที่สุด ไม่สามารถที่จะมีสีอื่นใดปรากฏขึ้นมาปะปนภายในสีดำได้ ถือว่าเป็นสีแห่งความเป็นอมตะนะคะ สีแรกของการกำเนิดโลกและเป็นสีที่บ่งบอกถึงความดีความชั่ว ทั้งเป็นสีเดียวกับพื้นดินที่เป็นที่รองรับทุกสรรพสิ่งบนโลกอีกด้วยค่ะ แก้วขนเหล็กเป็นหนึ่งในสุดยอดของแก้วโป่งข่าม ค่อนข้างที่จะหาได้ยากมากค่ะ ถือว่ามีคุณในการคุ้มครองป้องกันภัย เวลาเดินทางช่วยแคล้วคลาดปลอดภัย และยังช่วยส่งเสริมหน้าที่การงานให้เจริญก้าวหน้า ให้โชคลาภแก่ผู้ครอบครองสม่ำเสมอค่ะ แก้วขนเหล็กนะคะ นิยมใช้เป็นเครื่องรางของขลัง โดยเฉพาะคนในเครื่องแบบนะคะ ทหาร ตำรวจ ข้าราชการ หรือผู้ที่มีอาชีพต้องเสี่ยงภัยต่างๆค่ะ แก้วขนเหล็ก เป็นแก้วที่ให้คุณแก่คนทุกเพศทุกวัยสวมใส่ได้นะคะ แก้วขนเหล็กจะช่วยปกป้องคุ้มครองเจ้าของทันทีเมื่อครอบครองค่ะ และถ้าหากท่านใดนะคะโดนคุณไสยแก้วขนเหล็กก็จะสะท้อนกลับไปยังผู้เล่นมนต์ดำทันทีทำให้ผู้ครอบครองแก้วรอดปลอดภัยค่ะ นี่เป็นคุณอิทธิคุณของแก้วขนเหล็กนะคะ ถ้าหากท่านใดชื่นชอบแก้วขนเหล็กชิ้นนี้นะคะ สามารถที่จะติดต่อสอบถามได้กับแอดมินค่ะ โดยที่ท่านสแกน QR Code บนหน้าคลิปนะคะ หรือว่าจะโทรศัพท์มาที่หมายเลข 062-569-6466 หรือว่าท่านจะกดลิงก์ค่ะ ลิงก์ไลน์นะคะ อยู่ตรงที่คำด้านล่างคำว่าเพิ่มเติมค่ะ กดเข้าไปนะคะ ก็จะมีลิงก์สำหรับที่จะติดต่อกับแอดมินได้โดยตรงค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ